มีแม่ๆขอมา ขอชื่อพยางค์เดียวแบบน่ารักเก๋ๆเท่ๆหน่อย จะเอาไว้ตั้งชื่อลูก อยากจะบอกว่ามีมากมายหลากหลายเลยล่ะ ขอหยิบยกมาบางส่วนแล้วกันเนาะ จะโดนชื่อใครบ้างนะ มาดูกัน ชื่อแรกเลย ไอซ์ เม นัท มิ้น บีม แพร ไผ่ น้ำ แบงค์ เฟรม มุก บอย เนย ต่อไปก็อาร์ม เบส อุ้ม ต้า แนน ต่อไปก็บาส แม็ก แป้ง เอิญ เป้ บอล ภูมิ แพม เหมย กิฟ โอม นุ่น เตอร์ ต่อไปก็คิว เบล เบียร์ ฟ้า ฟลุก ตูน ตั้ม อาร์ต ปอน โม ต้น แบม เกมส์ ไนท์ ฝน เฟิร์น มาร์ค ออม ดาว เนย เจมส์ โฟม อาย นนท์ มิว ออย ฝ้าย ว่ากระดาษจะหมดแล้ว ขอเขียนชื่อตัวเองหน่อยแล้วกัน เอ ยังมีอีกมากมายหลากหลายเลยล่ะ ไหนโดนชื่อใครบ้างเอ่ย คอมเมนต์มาทักทายกันบ้างนะ